ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องของนาคนะคะ วันนี้นะคะนาคก็มีสินค้านะคะ อ่ามาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆอีกหนึ่งรุ่นนะคะ คือรุ่นนี้นะคะก็คือ จะเป็นสินค้าที่ขายได้ขายดีตลอดกาลเลยนะคะเนาะก็คือจะเป็นอ่ากระติกนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวนาคจะให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นกระติกกระติกยี่สิบเก้าลิตรนะคะ รุ่นนี้กระติกยี่สิบเก้าลิตรนะคะ จะเป็นกระติกยี่สิบเก้าลิตร คือมันใหญ่นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนาค คือนาคหันไปหลายรอบแล้วนะคะ แต่นาคก็ไม่แน่ใจว่ามันจะต้อง กลับทางทิศไปทางไหน <laughs> คือ คือมันไม่ได้องศานะคะ คือมันไม่ได้องศานะคะ คือมัน หน้าก็ขยับไปซ้ายขยับไปขวาขาตั้งกล้องมันมันมันหันตามไม่ได้นะคะเนาะ <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็นกระติกนะคะ ก็คืออยู่ที่ร้านนะคะ ก็จะเป็นยี่สิบเก้าลิตรนะคะ ยี่สิบเก้าลิตรนะคะก็คือ อ่าสีแดงแล้วก็มีน้ำเงินนะคะ คือจริงๆแล้วคือ ของยี่ห้อนี้บริษัทนี้นะคะ ก็คือตามที่นาค อ่าสั่งมาขายนี่นะคะ ก็คือ มีแค่สองสีนะคะ จะไม่ไม่มีสีส้มสีชมพูสีอะไรคือไม่มีนะคะ อันนี้คือมีแดงกับน้ำเงิน มีแดงกับน้ำเงินเท่านั้นนะคะเนาะอันนี้คือยี่สิบเก้าลิตร อันนี้ก็คือยี่สิบเก้าลิตรนะคะ เดี๋ยวน่าจะพาไปดูเนื้อเขาชัดๆนะคะ คือจริงๆแล้วเนื้อพลาสติกเขาคือจะสวยงามมากนะคะ คือจะเป็นเนื้อที่ละเอียดมากแล้วก็ อ่าจะเป็น สินค้าที่ขายดีแบบต้นๆเลยนะคะนี่ค่ะเห็นน่าจะให้ดูความใหญ่นะคะนี่ค่ะ ในนี้นะคะในในในกระติกนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนาคขอวาง วาง วางตรงนี้ก็ได้มั้ง นี่ค่ะ ในกระติกนี้นะคะเขาก็จะแถมนะคะ จะแถมอ่าเป็น เหมือนเวลาเราเราตักน้ำแข็งนะคะ เราตักน้ำแข็งจากกระติกนะคะ แล้วก็ขึ้นมาขึ้นมาอ่าไว้บนนี้นะคะ แล้วน้ำน้ำใน ในน้ำแข็งอะคือมันจะเสด็จลงล่างนะคะเนาะเวลาเราตักอ่าน้ำแข็งนะคะ ใส่ในถุงให้ลูกค้าก็ดีหรือว่าใส่ใน แก้วน้ำอะไรก็ได้ที่เราขายนะคะ คือตรงนี้คือมันจะไม่มีน้ำผสมนะคะ คือมันก็จะแถมอันนี้มาให้ด้วยนะคะนี่นะเนี่ยคือจะแถม คือจะแถมมาให้ด้วยนะคะเนาะเนี่ยค่ะ คือจะแถมมาให้ด้วยนี่ค่ะ นี่ ก็จะเป็นทัพพีนะคะ แล้วก็จะเป็นแก้ว อันนี้มันน่าจะเหมือนแก้วตวงนะคะ ใช่ไหมเอ่ย อันนี้นาคไม่แน่ใจนะคะว่าประมาณประมาณประมาณกี่กี่เอ่อกี่ลิตรนะคะ ไม่น่าจะถึงลิตรอ่ะมันน่าจะประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ว่านาคก็ไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ทัพพี ทัพพีนี้คือจะไม่แตกง่ายนะคะ มันเป็นทัพพีแบบว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นเนื้อพลาสติกที่แบบว่ายืดหยุ่นดีนะคะ เป็นเนื้อพลาสติกที่แบบว่ายืดหยุ่นดี จะไม่แตกหักง่ายนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านในนะคะ คือตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นยี่สิบเก้าลิตร ลึกนะคะ เนี่ยลึกนะ ใหญ่นะคะ เนี่ย ใหญ่ เนี่ยใหญ่มากๆเลย นี่ค่ะ แล้วอันนี้นะคะก็มีแถมเราก็เอานี้ใส่ในนี้นะคะนี่ค่ะ คือรุ่นนี้ท็อปฮิตนะคะ ก็คือขาย ขายได้ขายดี ขายได้ตลอดทั้งปีนะคะ ขายได้ขายดีขายได้ตลอดทั้งปีนะคะ สินค้ารุ่นนี้คือขายดีค่ะ แล้วก็อันนี้คือเป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวนาคขออนุญาตเปิดฝาก่อนนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ใช่เหมือนกัน อันนี้ก็ อันนี้ก็จะ อันนี้ก็จะมีอ่าแถมทัพพีนะคะ แล้วก็แก้วนะคะ แล้วก็ ตัวกรองน้ำแข็งนะคะ หมายถึงว่า อ่าเวลาเราจะขายของนะคะ หรือว่าแช่อะไรก็ได้ แล้วก็ตักน้ำแข็งขึ้นมานะคะ แล้วก็เตรียมรอตักใส่ถุงใส่แก้ว เพื่อว่าน้ำกับน้ำแข็งเนี่ยคือคือแยกแยกกันนะคะเนาะก็คือให้ให้น้ำมันเสด็จ เสด็จลงด้านล่างนะคะ ที่เหลือก็คือให้เป็นน้ำแข็งนะคะ เวลาเราขายอย่างเงี้ยเราตักน้ำแข็งไปมันก็จะไม่ไม่รวมน้ำนะคะเนาะก็คือมันจะมีแต่น้ำแข็งล้วนๆนะคะเนาะเวลาเราใส่โค้กใส่อะไรก็ได้มันมันมันถึงจะ จะไม่เสียรสชาตินะคะเนาะใช่คือรสชาติโค้กก็คือโค้กเป๊ปซี่ก็คือเป๊ปซี่หรือน้ำอะไรก็ช่างที่เราชงขายนะคะ มันก็จะอยู่ อ่าอยู่เป็นน้ำนั้นๆนะคะ คือรสชาติของเขาจะไม่เปลี่ยนนะคะเนาะถ้าถ้ามันมีแต่น้ำแข็งนะคะเนาะไม่มีน้ำผสม แล้วเนี่ยค่ะ ดูนะคะ คือลึกนะคะ เนี่ยดูดิ เนี่ยค่ะลึก เนื้อเนียนนะคะ เนื้อเนียน เป็นกระติกที่ขายดีที่สุดนะคะ ที่ในร้านเอาว่าอย่างนั้นเลยก็ได้ แล้วก็ขายได้ทุกทุกฤดูกาลขายได้ทุกฤดูกาลนะคะ เดี๋ยวนาคจะให้ดูคู่กันเลยนะคะเนาะเนี่ยค่ะ เป็นกระติกยี่สิบเก้าลิตรนะคะ เดี๋ยวนาคจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นกระติกยี่สิบเก้าลิตรนะคะ เป็นกระติกยี่สิบเก้าลิตร ก็เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ สนใจที่จะสั่งนะคะเนาะราคาเดี๋ยวนาคแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะเนาะแล้วก็พร้อมเบอร์โทรที่ร้านนะคะ ก็ที่ร้านก็คือจัดส่งนะคะแล้วก็ ท่านใดสนใจก็ โทรเข้ามาสั่งได้นะคะอันนี้คือจะเป็นยี่สิบเก้าลิตรนะคะแต่คือนาคจะลงให้ดูแต่ละรุ่นนะคะว่า ความใหญ่ของเขาแบบไหนเนื้อของเขาแบบไหนแต่คือรุ่นนี้คือจะเก็บน้ำแข็งดีมากๆนะคะคือรุ่นนี้นะคะที่นาคกล้าพูดนี่ก็คืออ่านาคเอาไปไว้ใช้อยู่ที่บ้านแล้วนะคะก็คือหนึ่งลูก แต่เป็นสีน้ำเงินนะคะเนาะเป็นสีน้ำเงินที่นาคเอาเอาเอาไปไว้ที่บ้านก็คือสีน้ำเงิน เนี่ยค่ะ เก็บน้ำแข็งเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ตอนตอนตอนมืดเนี่ย ไปถึงตอนเช้าของอีกวันหนึ่งนะคะประมาณสิบโมง น้ำแข็งก็ยังอยู่อย่างนั้นเลยนะคะใช่คือน้ำแข็งนี่คือเก็บดีมากถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะนาคกล้าพูดเพราะว่านาคเคยใช้ ตอนที่ว่านาคทำบุญบ้านนะคะเนาะ และทีนี้นาคก็ คือไม่ได้มีถังแช่ไม่ได้มีอะไรนะคะคือตอนนั้นนาคก็คิดแต่ว่าเออร้านเรามีกระติกนาคก็เลยเอากระติกอันนี้ออกไป ออกไปใบหนึ่งนะคะเนาะเนี่ยค่ะ คือเก็บน้ำแข็งเนี่ยคือบอกไว้เลยคือสุดยอดเก็บน้ำแข็งคือสุดยอดมากๆนี่ค่ะแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนะคะท่านใดนะคะที่ อ่าสนใจนะคะที่จะสั่งนะคะเนาะ ที่ร้านหน้าก็คือจัดส่งนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยคือสวยงามมากเนี่ยค่ะ ก็จะมีที่กรองน้ำแข็งให้แล้วก็มีทัพพีแล้วก็มีแก้วนะคะ ที่ร้านก็จัดส่งนะคะบริการจัดส่ง นี่ค่ะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ฝากนะคะเพื่อนๆพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นแรงใจแล้วก็ นาคก็ฝากเพจของนาคด้วยนะคะในเพจในเฟซก็เป็นสินค้าที่ร้านเหมือนกันนะคะเนาะแต่คลิปนี้วิดีโอนี้นะคะนาคก็เอากระติกยี่สิบเก้าลิตรนะคะก็คือมา มาให้ได้ชมกันนะคะเนาะถ้ายังไง อ่าคลิปนี้นะคะก็เป็นสินค้าในร้านเหมือนเดิมนะคะนาคก็จะทยอยลงให้ดูนะคะว่าสินค้าที่ร้านนาคขายเนี่ยคือแต่ละรุ่นแต่ละชิ้นแต่ละ อย่างเนี่ยคือมันจะมีหลายแบบนะคะเนาะเล็กใหญ่กลางจัมโบ้คือเยอะแยะมากมายนะคะนาคก็ไม่รู้จะลงอันไหนให้ดูก่อนนะคะแต่ก็จะพยายามทำคลิปลงให้ดูเรื่อยๆนะคะเนาะลงให้ดูเรื่อยๆนะคะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ